อันนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นตัวทดสอบ preservative นะคะเชื้อที่ใช้ในการทดสอบนะคะจะคล้ายๆกับ
มารับชมกันต่อกับการประเมินคุณภาพทะเบียนยานะคะ
inoculation test นะคะ ต่างกันตรงแค่เปลี่ยนจาก Bacillus subtilis เป็น E. coli 8739 นะคะ
เรามารับชมการพิจารณาเอกสารด้านคุณภาพจุลชีววิทยากันค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นตัว ATCC เดียวกับที่ใช้ในการทดสอบ E. coli ในตัว test for specify เมื่อกี้นี้นะคะ ตัวอื่นๆก็จะเหมือนกันนะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย pharmacopoeia เขามักจะใช้ ATCC เดียวกันทั้งหมดนะคะ ทีนี้เวลาทำ preservative ก็ต้องมีการทำ suitability test เพราะว่ามันเป็นการนับปริมาณเชื้อที่ลดลง เขาก็ต้องมีการทำ suitability test ทีนี้การทำ suitability test เขาก็ให้เตรียมเป็น 1 in 10 dilution เหมือนกัน แต่ว่า pharmacopoeia เขาเขียนเป็น 10 ยกกำลังลบ1ซึ่งมันก็คือ 1 in 10 dilution นั่นแหละค่ะ โดยการเตรียมโดยการใช้ sample 1 ml นะคะ ใส่ไปในตัว saline หรือว่าตัว neutralizing diluent อื่นๆ 9 ml นะคะ เพื่อเตรียมเป็น 1 in 10 dilution แล้วก็ทำเป็น dilution 10กำลังลบ2ลบ3อีก 2 dilution นะคะ เติมเชื้อลงไปในนี้นะคะ เติมแยกกันนะคะทำ5เชื้อก็ต้องทำเป็น 5 ชุดนะคะ ทั้ง positive นะคะ แล้วก็ทั้งตัวที่มีตัว product อยู่นะคะ แล้วก็spike เชื้อลงไปให้มีเชื้อนะคะ หลังจากลง membrane หรือลง plate ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราใช้นะคะ เพื่อให้บน plate อันนั้นน่ะถ้าเป็น BAC แล้วก็ยีสต์นะคะกำหนดให้มีเชื้ออยู่ในช่วง 25-250 ถ้าเป็นราก็กำหนดให้อยู่ในช่วง 88-80 CFU นะคะ แล้วก็ทำเป็น duplicate test นะคะ ถ้ามา recovery กลับมานะคะได้ 50%ของตัว positive ก็จะถือว่ามาวิธีที่เราใช้หรือ diluent ต่างๆ ที่เราใช้นะเหมาะสมที่จะใช้ในการนับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว media ที่ใช้ในการทดสอบนะคะ ถ้าเป็น E. coli pseudo staph นะคะ ก็ใช้เป็น GSA นะคะ ถ้าเป็นตัว Candida albicans Aspergillus brasiliensis ก็ใช้เป็น SDA นะคะ แล้วก็อุณหภูมิที่ใช้ในการบ่มนะคะ ก็คือ 32.5 บวกลบ 2.5 หรือว่า 30-35 นะคะ จะเห็นว่ามีระยะเวลาอยู่ 2 อันนะคะ ถ้าเป็นช่องแรกที่เป็น inoculum incubation ก็คือเป็นระยะเวลาที่ใช้ในการเตรียมเชื้อสำหรับใช้ในการทดสอบนะคะ ส่วนอันหลังที่เป็น 3-7 อันนั้นเป็นระยะเวลาที่ใช้ดูในการ recovery ตอนที่เราทำทดสอบ preservative นะคะ ในการทดสอบนะคะ หลังจากทดสอบ suitability แล้วนะคะ เวลาทดสอบ preservative นะคะ เขาต้องมีการเติมเชื้อลงไปในตัว sample นะคะ ที่จะใช้ในการทดสอบ preservative เชื้อที่เติมนะคะ อาจจะเติมไปในตัว original container เลย หรือว่าอาจจะเอามาใส่ในตัวภาชนะอันใหม่นะคะ ซึ่งไม่มีผลภาชนะอันใหม่อาจต้อง sterile แล้วก็ไม่มีผลต่อคุณสมบัติของตัว preservative ที่เราจะเอามาทดสอบนะคะ ปริมาตรของเชื้อนะคะ ที่จะไป inoc ลงไปในตัว product นะคะ เขากำหนดเอาไว้ว่าให้ใช้นะคะอยู่ในช่วง 0.5 ถึง 1% ของ volume ของ product นะคะ ถ้าเป็น category นะคะ product category 1 2 3 นะคะจำนวนเชื้อที่เติมนะคะก็คือ1คูณ10กำลัง 5 ถึง1คูณ10กำลัง 6 CFU per ml นะคะ ถ้าเป็น category 4 นะคะ ก็อยู่ในช่วง1คูณ10กำลัง 3 ถึง1คูณ10กำลัง 4 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น category ของ product นะคะ 1 ก็คือพวก injection นะคะ พวก sterile ทั้งหลายนะคะ อันที่ 2 ก็จะเป็นตัวพวก topical นะคะ ส่วนอันที่ 3 ก็จะเป็นพวก oral ยกเว้น antacid ส่วน category ที่ 4 ก็คือ antacid นะคะ หลังจากที่spike เชื้อลงไปแล้วนะคะ ตัว product ไอ้5 container อันนั้นเนี่ยก็เอาไปเก็บไว้นะคะที่อุณหภูมินะคะ 22.5 บวกลบ 2.5 หรือว่า 20-25 นั่นเองนะคะ สุ่มเอามาทดสอบตามช่วงระยะเวลาตามตารางที่ 4 นะคะ ซึ่งอาจจะหาโดยวิธีที่ใช้ในการหาปริมาณเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นวิธี plate ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นวิธี membrane กรณีที่ยามันมี inhibition มากๆนะคะทำ plate ไม่ได้ก็อาจจะมาใช้เป็นวิธี membrane เสร็จแล้วพอหาปริมาณได้เสร็จเราก็จะมาหาค่า log ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วก็ไปเปรียบเทียบนะคะ ตอนเริ่มต้นนะคะ ก็คือเราเติมเชื้อลงไปเท่าไหร่ อันนี้เราใช้ในการคำนวณเป็น initial เสร็จแล้วในแต่ละช่วงเวลาที่เราสุ่มออกมา เราก็ดูว่ามันมีเท่าไหร่ แล้วเราก็หามาเป็นค่า log ทั้งสองช่วง แล้วเราก็มาดูค่าความแตกต่างของค่า log นั้นนะคะ ตามที่ตารางที่ 4 นะคะ ช่วงระยะเวลาในการสุ่มถ้าเป็น category ที่ 1 นะคะ ก็สุ่มวันที่ 7 วันที่ 14 วันที่ 28 category 2 3 4 ก็คือสุ่มวันที่ 14 แล้วก็ 28 วันนะคะ ทีนี้เกณฑ์ในการยอมรับนะคะ เกณฑ์ในการยอมรับก็คือถ้าเป็น category ที่ 1 นะคะ 7 วันเนี่ยนะคะ จะต้องลดลงนะคะ ไม่น้อยกว่า 1 log นะคะ เทียบกับ initial นะคะ ก็คือค่าที่เราคำนวณที่เราเติมมาเท่าไหร่นะคะ วันที่ 14 นะคะ ก็ต้องลดลงไม่น้อยกว่า 3 log เทียบกับ initial นะคะ วันที่ 28 นะคะ ต้องไม่เพิ่มขึ้นนะคะ เทียบกับวันที่ 14 นะคะ ส่วนถ้าเป็น yeast mold นะคะ yeast mold เนี่ยก็คือต้องไม่เพิ่มขึ้นนะคะ นับตั้งแต่ initial เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว category ที่ 2 หรือว่าเป็นพวก topical นะคะ BAC นะคะ ดูวันที่ 14 ลดลงไม่น้อยกว่า 2 log เทียบกับ initial นะคะ แล้วก็วันที่ 18 นะคะ ต้องไม่เพิ่มขึ้นเทียบกับวันที่ 14 ถ้าเป็น yeast mold นะคะ ก็คือต้องไม่เพิ่มขึ้นนะคะถ้าดูที่ 14 กับ 28 ไม่เพิ่มขึ้นเทียบกับ initial นะคะ ถ้าเป็น category ที่ 3 นะคะ ดูวันที่ 14 กับ 28 เหมือนกันเป็น BAC ก็คือต้องลดลงไม่น้อยกว่า 1 log นะคะ อันนี้จะเห็นว่าตัว category 2 3 4 เนี่ยดูสู่วันที่ 14 เหมือนกันนะคะ แล้วต่างกันแค่ว่ามันลดต่างกัน 1 log 2 log แล้วก็ไม่เพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะคะ อันนี้นะคะ วิธีอ่านค่าก็คือหาค่า log แล้วก็มาดูเปรียบเทียบสรุปนะคะ ตัววิธี analytical procedure นะคะ สิ่งที่ควรจะดูก็คือถ้าเป็น sterility test นะคะ ก็คือดูตัว testing product ดู suitability test นะคะ ดูว่าสอดคล้องกันไหม ประสบการณ์ที่เคยดูมานะคะ บางครั้งทำ suitability อีกแบบหนึ่งกับทำตัว testing product อีกแบบหนึ่ง บางทีมันอาจใช้ rinsing ต่างกัน ตอนทำ suitability ไม่ได้ตัด membrane ตอนทำ testing product มีการตัด membrane อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการดูนะคะ แล้วก็อันต่อมานะคะ ถ้าเป็นตัว bacterial endotoxin นะคะ สิ่งที่ดูก็คือต้องมีการกำหนดค่า endotoxin limit นะคะ กรณีที่มันมีอยู่ใน monograph เนี่ยเราก็มีปัญหาเราใช้ค่าใน monograph แต่กรณีที่เป็นค่าในการคำนวณว่าจากสูตรไหนก็ตามเนี่ยบางทีเราเป็นคนอ่านใน part quality เนี่ยบางทีเราจะไม่เห็นข้อมูลในฉลากยาค่ะว่าเขาใช้โดสเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องมีการขอตัวโดสที่เขาในการใช้ในการให้กับผู้ป่วย เพื่อเอามาใช้ในการคำนวณหา endotoxin limit นะคะ อันต่อมาที่เราจะต้องดูก็คือ คำนวณค่า maximum valid dilution นะคะ ก็คือค่า maximum อันนี้ก็คือ 1 มันก็ขึ้นอยู่กับตัว endotoxin limit แล้วก็ 2 ก็ขึ้นกับตัว lysate ที่เราใช้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัว concentration ที่ใช้ในการเตรียมนะคะ อันต่อมานะคะ ก็คือถ้าเป็น gel clot เนี่ยก็ดู confirm sense นะคะ ดู test interfering factor ดู routine test นะคะ ถ้าเป็น photometric นะคะ ก็ดูตัว criteria for standard curve นะคะ ดู interfering ดู routine test นะคะ ถ้าเป็น enumeration test ก็คือดู test testing of product ดู suitability test ว่าครบไหมจำนวนเชื้อที่ใช้ครบไหม เติมเชื้อถูกไหมนะคะ test for specify ก็คือดูว่าเติมเชื้อถูก step ไหมนะคะตอนการผลิตทดสอบ suitability test นะคะ แล้วก็ตัว testing product นะคะ โดยปกติบางคนที่เคยเจอก็คือว่าลงไปใน TSB แล้วไม่ขุ่นก็ไม่ streak ตามวิธีระบุเอาไว้ว่าขุ่นไม่ขุ่นก็ต้อง streak จนถึงสุดท้าย ถ้าบน selective agar ไม่เห็นแล้ว อันนั้นถึงจะเป็น negative จะไม่ดูแค่ตัวใน broth สำหรับตัว preservative นะคะ ก็ส่วนใหญ่ที่มักจะลืมก็คือมักจะไม่ค่อยมีตัว suitability test มานะคะ มักจะแบบทำ test ไปเลย แล้วก็อีกอันก็คือตัว reference reference ในที่นี้ก็คือถ้าเป็นงานจุลก็ต้องเป็นในเรื่องของตัว standard microorganism เนาะบางทีที่ให้มาก็ไม่ตรง ATCC ไม่ตรงสายพันธุ์ไม่ตรงเป็นตัวอื่นมานะคะ จริงๆแล้วก็เราก็เช็คนิดหนึ่งว่ามันตรงไหมนะคะ แล้วก็ครบไหมนะคะ ทั้ง sterility test microbial enumeration test test for specified microorganism แล้วก็ anti microbial effectiveness test เนี่ย อันนี้ต้องดู standard ที่ดูก็คือดูเชื้อที่ใช้นะคะ ส่วนตัว endotoxin นะคะ ถ้าเป็น endotoxin นะคะ เราจะต้องดูว่าตัว standard endotoxin กับตัว lysate นะปกติแล้วเนี่ยเขาต้องใช้คู่กันล็อตจะต้องสอดคล้องกัน ใช้ล็อตเพราะว่าเขามีการพิสูจน์ด้วยของคู่กัน lysate กับตัว endotoxin เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องในใบ cert อันนั้น เราต้องใช้คู่กันตามที่ใบ cert ระบุ จะไปใช้สลับไม่ได้นะคะ
ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันนะคะ